ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ผมอโปณัฐวินวัฒนกิติพัฒน์ครับ รับบทเป็นพอชครับผม
ครับผมมายภาคภูมิร่มไทรทองครับรับบทเป็นคินครับ
ถามถึงหน่อยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างคะ
ก็ดีขึ้นทุกวันครับ
อืม
แล้วบวกกับว่าเราไป ice breaking ทริปมาเป็นทริปที่ทางบริษัทจัดให้รู้สึกว่า ต่างคนต่างรู้จักกันมากขึ้นไม่ใช่แค่พวกเราสองคนทั้งทีมโปเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นความยากในการถ่ายเพราะว่าพอมันสนิทมากเกินไป โปเชื่อว่าผู้กำกับเหมือนจับปูใส่กระด้งครับแล้วมันจะเป็นความน่ารักเป็น energy ดีๆที่ส่งผ่านไปถึงคนดูแน่นอน
อืมน้องไมค์ล่ะคะ
ก็โอ้ ปีเศษๆแล้วนะที่ได้
ครับใช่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 
ร่วมงาน ในโปรเจกต์นี้กับโป
ครับ
คือต้องบอกว่าผมกับโปพี่กับโปมีความ คล้ายๆกันหลายๆอย่างรวมไปถึงความคิด
เราหล่อเหมือนกัน
โอ้ยนะมันแน่นอนอยู่แล้วน้อง
เอ้ย
เฮ้ยนี่ไงอย่างนี้เป็นต้น แต่หมายถึงว่ามันมีความมุมมองต่อสังคมมุมมองต่อเรื่องต่างๆคล้ายๆกันรวมไปถึงความชอบยกตัวอย่างเรื่องของวินเทจอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันทำให้ผมรู้สึกว่าทำงานกับเขาก็ง่ายและที่สำคัญเขาเป็นคนที่ตั้งใจจริงจังในการทำงานซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกับผม ผมถือว่าผมโชคดีที่ได้ร่วมงานกับเขาโชคดีมาก
ก็ขอบคุณครับ ผมเช่นกัน
คราวที่แล้วให้คะแนนกันความสนิท8 เต็ม 10ตอนนี้ไปเท่าไหร่หรอคะ
เท่าไหร่นะตอนนั้น
ถ้า
8 เต็ม 10
8 เต็ม 10ตอนนี้ก็คือ11เต็ม 10ละ
โอ
โอ้ย
แล้วเชื่อว่าพอเริ่มถ่ายมันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆคือผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่เราสองคนหรอกทุกคนทุกคน
้
อืม
คราวที่แล้วพี่ไมค์บอกว่าชอบในตัวอโป
อืม
แล้วก็ชอบในกลิ่นของเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่ช่วงนั้นเขาตอนเข้าฉากช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดเหมือนฉีดน้ำหอมใช่ไหมมันมีช่วงไอ้ตอน
อ๋อครับ อืม
นั้นที่ถ่ายเสื้อแดง
อืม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 
แล้วตอนนี้ยังเหมือนเดิมปะคะ
โอ้ต้องไปเข้าฉากใหม่ลืมแล้ว
อืมลืมละ
เอ้ย
ต้องไปเข้าฉาก
ใกล้ละใกล้ละ
แต่คุณก็ไปทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆนะแอบ
ครับ
แต่ตอนนี้
เห็น
ผม
ก็ได้กลิ่นตอนนี้ได้กลิ่น
เออหูทะลุแมสเลยหอมทะลุแมส
ครับอืม
ไม่กลิ่นข้าวเที่ยงพอดีกินน้ำพริกกะปิ
<laughs> แล้วอโปล่ะคะ
ครับ
แซวเล่นนะ
ทำไมเหรอ
อ่ะตอนนี้รู้สึกชอบอะไรตัวพี่ไมค์เพิ่มขึ้น
ผมว่าเขาเป็นคนเท่
ขอบคุณครับ
แล้วเขาคือพอเขากล้าเปิดใจกับตัวเองมากขึ้นเปิดให้คนเห็นมุมต่างๆในมุมของเขามากขึ้นเพราะรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่สง่านะซึ่งหาได้ยากจากคนอื่นเพราะว่าอันนี้คือจุดสนใจที่นำไปใช้เนี่ยกับตัวละครได้ดีมากครับ
อ่ะ ใน KinnPorsche The Series อ่ะต้องบอกเลยคู่คินกับคู่พอร์ชอะก็คือเด่นในเรื่อง love scene อยู่นะ
ครับ
อยากให้ทั้งสองคนช่วย spoil love scene ของคู่นี้หน่อยว่าแฟนๆจะต้องรอติดตามขนาดไหนแล้วมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้บ้าง
แฟนๆต้องรอติดตามเพราะว่า มันเห็นทรวดทรงต่างๆหรือแม้แต่แบบ ลายกล้ามเนื้อต่างๆที่ผมคิดว่ามันช่วยขับเคลื่อนความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ย มันมีแบบว่าคือมันไม่ได้มองเป็นเรื่องชายชายนะมันมองว่าเฮ้ยคนสองคนที่ ให้ความรักกันให้ความอบอุ่นกันน่ะเฮ้ยมันไปได้มากขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับโปรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ
ถ้าจะให้ spoil ผมว่าผม spoil ตัวเองนะว่ากดดันมากกดดันขนาดที่ว่าผมเนี่ยต้องไปทำ scrub ศอกเพราะคิดว่ามันต้องมีมุมที่เห็นเสื้อทรงรวมไปถึงเห็นข้อศอกเห็นเรือนร่างเห็นผิวอันนี้พูดจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่น
แล้วบอกกันว่าพวกเราเหนื่อยมากเพราะว่าพวกเราแบบ
อย่าทำหน้าเหมือนพูดเล่น
ต้อง fit and firm เนาะใช่ไหมครับว่า คือ body แต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะเนี่ยโปผอมง่ายพี่ไมค์ก็ อาจจะผอมยากหน่อย
ยากหน่อย
มันจะมีความยากต่างกันโปก็กินเยอะอะไรพวกเนี้ยซึ่งอยากให้ไปรอติดตามจริงๆครับ
ครับ
อ่ะงั้นถ้าให้คะแนนหุ่นของกันและกัน พี่ไมค์จะให้คะแนนอโปเท่าไหร่อโปจะให้คะแนนพี่ไมค์เท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ยังให้ไม่ได้เพราะว่าต้องรอเปิดกล้องก่อน
เอา
เป็นวันที่ทุกคนพร้อมที่สุด และกล้องก็พร้อม
อ่ะแล้วพี่ไมค์ล่ะคะ
ก็ <laughs> เท่าที่เห็นจากการเตะต่อยวันนี้แล้วโอ้โหให้สัก 8.5 เต็ม
ทำไมครับ
10
เฮ้ย
เอ้ย
ทำไมน้อยจังอะ
เพราะผม เฮ้ยมันไม่มีอะไรผมเชื่อว่าทุกอย่างในโลกไม่มีอะไร
อ๋อ
perfect 100%ต้องเผื่อไว้เพื่อให้เราได้เติมเต็มอะไรบางอย่าง
อืม ครับ อืม
ส่วนอีกจุดห้าที่ผมเหลือไว้ผมคิดว่ามันได้อีกยังมีเวลาแล้วก็ได้อีก
อืมครับอืม
อ่า
ถูกไหม
ใช่เพราะอันนี้
พูด ตามความเป็นจริง
ซ้อมมา1 วัน ใช่ซ้อมมา1 วัน
โอเค
อ่ะ
ก็ได้ขนาดนี้ก็เต็มที่แล้วครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นคำถามสุดท้าย
ครับ
ถ้าให้พี่ไมค์เปรียบอโปเป็นกีตาร์จะเปรียบเป็นกีตาร์แบบไหนแล้วให้อโปเปรียบพี่ไมค์เป็นค็อกเทลจะเปรียบเป็นค็อกเทลแบบไหน
ครับ ของโปถ้าเปรียบเป็นค็อกเทลเนี่ย โปว่าเขาเป็น สำหรับโปนะเพราะว่าเขาเป็นโมฮิโต้ เพราะอะไรเพราะว่าโมฮิโต้จะมีความหวานและ ในความหวานนั้นน่ะมันจะมีความขม มันจะเป็นความขมช่วงกลาง ของเหล้าที่อยู่ข้างในอ่ะซึ่งโปคิดว่าเขามีความเท่ที่ซ่อนอยู่โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะ คือเหล้าซ่อนอยู่ข้างในโดยที่ไม่ต้องแบบทำให้รู้ว่าอันนี้คือเหล้าแต่พอดื่มเข้าไปแล้วรู้สึก มันมีความน่าสนใจเนี่ยก็เหมือนความเท่ที่เขามีในแบบที่เขาเป็นไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
แล้วถ้าให้เปรียบอโปเป็นกีตาร์ล่ะค่ะ
มีใครให้จับแขนไหมครับจะลอยแล้ว
<laughs> อะไรนะ
ให้
ถ้าเปรียบเป็นกีตาร์เหรอต้องเป็นกีตาร์เป็นพิณได้ไหมผมว่าเขาเหมือนพิณมากกว่าอันนี้จริงๆเพราะว่า ผมว่าโทนเสียงของพิณเองคือมันไม่เกี่ยวกับว่าต้องเล่นเพลงโทนไหนไม่เกี่ยวนะแต่ว่า character เสียงของพิณรวมไปถึงวิธีการในการเล่นจะมีความจิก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 ตลอดเวลาแล้วก็โทนเสียงมีความจิกจิกนี่คือ character ของเขาจริงๆรวมไปถึงคล้ายๆพอชในเรื่องมันมี character เหมือนความดื้อความซนต่อให้เป็นเพลงเศร้าธรณีกรรแสงเล่นมันก็ยังมีความติ๊ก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 ตรงนี้อยู่ นี่แหละคือถ้าให้เปรียบเทียบผมว่าเป็นพิณ
อืม อืมขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ค่ะงั้นสุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์ค่ะโอเคค่ะ
โอเคเชิญครับตกอยู่แล้วได้ครับก็ฝาก
ครับ
KinnPorsche The Series นะครับคือ พูดหลายรอบขายหลายรอบแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมมั่นใจว่ามีครบรสไม่เครียดจนเกินไปเป็นแอคชั่นที่มี dramatic และ comedy แซมอยู่ตลอดผมว่าคนดูเนี่ยจะได้รับอรรถรสหลายๆอย่างรวมไปถึงถ้าใครชอบอะไรที่มัน มีการจิ้นระหว่างคู่ไม่ได้มีแค่คู่ผมด้วยยังมีอีกหลายคู่
ใช
ต้องติด่ตามครับยังไงฝากด้วยครับเมษายนนี้ได้ชมแน่นอนครับ
ครับผมตามช่องทางต่างไม่ว่าจะเป็นช่องวัน iQIYI UNEXT หรือแม้แต่ช่องทางโซเชียลต่างของเราTwitter Instagram YouTube เป็นชื่อเดียวกันหมดคือ Be On Cloud นะครับผมแล้วก็ Facebook จะแตกต่างคือ KinnPorscheTheseries ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ